ไปดู มันตีขนาดนี้มันไม่ตายอีกเหรอ เลือดเต็มเลยนะจ๊ะ ตาก็มีหลายแบบ สึกเลือกแค่อันเดียวเว้ย แม่ง คือแบบมีหลายแบบ มีหลายอย่างเงี้ย มีแค่อันเดียวเว้ย ที่อยู่ด้วยตลอดเวลา กระทะใบนี้มีความพิเศษอยู่หลายอย่างหนึ่งคือทำอาหาร สองคือตีหัวฟาดหางได้แบบชิวๆ แปลกว่ะ ส้มสามารถเป็นที่หวีผมได้ด้วย โอ้พระเจ้าจอส ท่ามีหลายท่า แต่เพิ่งรู้ว่ามีท่านี้ โอ้โห มึงโคตรเท่ว่ะไอ้สัส แล้วกูเกลียดท่านี้มากที่สุด ไอ้เหี้ยมันเพื่ออะไรวะเนี่ย แปลกว่ะ โดยเฉพาะอันนี้เว้ย เตียงกา ฟ้า นี่คือหลุดพอดีอะ เนี่ย ท่าวิ่ง ท่าวิ่งเนี่ยอะ เวลาท่านิ่ง ท่านิ่ง อะ ท่านิ่งเหรอ ท่านิ่งมีแค่ท่าเดียวอะ ดู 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 มีแค่ท่าเดียว แค่นี้ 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 แค่นี้เองอะ จะบ้าตาย ชุดมีหลายชุด ไม่เลือกชุดเดียวหมด โอ้โห แล้วกูก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ชุดเดียวกางเกงเดียวเท่านั้นน่ะ จบ ไม่ทำอะไรแล้ว เออ เจริญรุ่งเรืองมาก เวลาแม่ตีลูก เวลาลูกมึงตายเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยร้องไห้ แล้วมึงจะตีลูกไปทำไมวะ มีกระโปรงแบบนี้ด้วย โอ้โห เจริญมาก และอีกแปลกอย่างหนึ่งนะ จะเป็นเจ้าหญิงแล้ว เออ เป็นเจ้าหญิงแล้ว ว้าว เป็นเจ้าหญิง ถ้าเปลี่ยนเป็นสีชมพูนี่คือจบเลย เอ้ย ชมพูนี่ คือเลิศมาก เลิศมากแม่ เลิศปัง คือแบบปังๆ เลยอะ คือมันจะปังมาก เลิศมากเลยกระโปรงเนี่ย <laughs> ต่อ ยังไม่ต่อหรอก ยังไม่จบ จบ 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 ยังไม่จบหรอก อ่ะ ต่อไปก็คือ ไม่ได้อยากสร้างอะ แล้วก็เหนื่อยแทบตายอะ ดูดิ จำผมอะไรไม่ได้เลย อ่ะ ตามีหลายแบบ อ่ะ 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 ปกติ อ่ะ ปกติ อ่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือ เสียงมาเป็นผู้ชาย ฮะ โดนหลอก โดนหลอกแล้วทุกคน เนี่ย อันนี้ตัวผู้หญิงใช่ปะ อันนี้ผู้ชาย แล้วอันนี้ล่ะ เออ อันนี้ล่ะ เออ แต่แปลกใจอะ อันเนี้ย <laughs> แปลกใจตัวคนเดียวเนี่ย ชายได้ไงอะ อันนี้อาจจะเป็นหญิง แปลกใจมันไม่ละลายเหรอ มันไม่ละลายเลยเหรอ อันต่อไปคืออะไรเอ่ย พระยิ้มแย้มแจ่มใส ฮะ ฮะ มีผมด้วยเหรอ เจริญมากเลยอะ คือมัน เออ ผู้หญิงผู้ชายได้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว อันต่อไป อาวุธ มันจะมีปืนกับดาบไปทำอะไร นี่แหละ อันนี้สามารถตี เนี่ย เวลาตีนะ เดี๋ยว อย่างเงี้ย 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 ใส่ยางกลายเป็นที่ตีได้ด้วย โอ้ ว้าว อย่า โอ้โห มันตายก่อนเหรอเนี่ย ข้ามอยู่นั่นแหละ เราลอยได้ แต่ที่มันไม่มีปีก แล้วบางอันอะ เดี๋ยว อันเนี้ย มันมีปีก แต่มันบินไม่ได้ มันคือของตกแต่ง เอ้ย อีกอย่างหนึ่งเป็นการแสดง มันจะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอะ ฟี เอ้า ก็มีคนนะ ฟี บิน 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 บินอะ <laughs> อีกอย่างหนึ่ง มีที่จริงมีหลายอย่างมาก อีกอย่างหนึ่งนะ ไปดู เด็กน้อยทะลุเปได้ยังไง ว้า เด็กน้อยทะลุเป ก็เป็นเรื่องที่แปลก แปลก โคตรแปลก แปลก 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 แปลกมาก คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อย รอ EP ที่ 3 วันอะไรดี EP ที่ 3 วันเสาร์ละกันนะ เพราะวันจันทร์ไม่ว่าง ไปต้องไปเรียน ไปละ บ๊ายบาย